สวัสดีครับท่านประชาชนผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มจใสพอพบกาชัยชนะมาเมื่อวันศุกร์แล้วเตรียมที่จะปฏิบัติภารากิจเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินในการชุมนุมใหญ่วันที่29มีนาคมท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับขอเสียงด้วยครับ ท่านประชาชนครับใช้ชนะที่ท่านได้รับมาเมื่อวันศุกร์ที่เราเตือนยิ่งลักแล้วเตือนแล้วเตือนอกีกเราออกมาชุมนุมใหญ่ออกมาชัดดาวแบงคอกปิดกรุงเทพเพื่อที่บอกว่าอย่าดันทะลึ่งเลือกตั้งวันที่สองกรุมภาต้องมาปฏิรูปประเทศไทยก่อนยิ่งลัก เราบอกทักษินไม่ฟังใช่ไหมครับผลที่สุดเป็นอย่างที่เราบอกเลยหมอฆะไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมรเราเตือนด้วยความหวังดีไปแล้วกกตท่านก็บอกไปแล้วมันจะเป็นเลือกตั้งที่ถูกต้องได้ยังไง มันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมันเป็นเลือกตั้งที่เกิดขึ้นจากยิ่งรักหนีตายในวันที่เก้าธันวาคมเพราะโดนพลังแห่งมวลมหาประชาชนมันเลยหาทางออกไปยุปสบสภาเพื่อที่จะกลับคืนล่างมาใหม่ในการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาหวังนกหวังหนาว่า จะเป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งของเขาแต่ผลก็อย่างที่ท่านทราบครับมันหายนะของระบอบทักษณิณอย่างสึ้นเชิงที่หนักที่สุดใช่ไหมครับวันที่สองกุมภาผมเรียนอีกครั้งหนึ่งเลยครับทักษณิณไม่เคยจำเลยในปี49กก็อย่างนี้ล่ะครับ บอกไปแล้วก็ดื้อที่จะไปเลือกตั้งเอาเปรียบคนเดินจนกระทั่งต้องโมฆะตัวเองโดนยังไม่เคยจำครั้งนี้ยิ่งรักโดนอีกเหมือนเลยแล้วก็ทักสินก็ต้องละเหตุออกไปครั้งนี้ยิ่งรักก็ต้องออกไปแต่ออกไปด้วยมวลมหาประชาชนใช่ไหมครับท่านชนะ ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งใหญ่ก็ด้วยเหตุจากมวลมหาประชาชนมาชุมนุมทั้งเส้นการชุมนุมของท่านจึงทำให้เกิดผลในการต่อต้านระบอบรัฐชั่ว้ายรัฐบาลชั่ว้ายอย่างเี้ท่านไม่ชุมนุมทุกอย่างไม่มีเกิดป่านนี้เขาเย็ดประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว เงินกู้สองล้านล้านมันก็ได้แล้วใช่ไหมครับทักสิน่านนี้กลับมาที่นี่ลอยหน้าลอยตาแล้วเพราะว่านิรโทษกรรมสำเร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับแต่เพราะมาชุมนุมของพวกท่านทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ท่านสร้าง ให้ระบบยุติธรรมในประเทศไทยในสังคมไทยเดินหน้าได้ท่านทำหน้าที่เป็นเสาหลักที่สำคัญที่สดุดที่ทำหน้าที่ปกป้องชาติไทยปกป้องแผ่นดินไทยและที่สำคัญเป็นเพราะท่านออกมาท่านทำหน้าที่ปกป้องไอ้พวกจาบช่วงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยใช่ไหม ท่านประชาชนครับผมมาเรียนตั้งแต่วันพูดแล้วพวกยิ่งรักฝ่ายกฎหมายพักเพื่อไทยวางแผนไว้อยู่แล้วครับถ้าโดนเลือกตั้งเป็นโมคะก็อยากจะเล่งในการออกกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่แต่มันก็คิดไปเอะผมก็บอกไปแล้วมันฝันไปเถอะไม่มีทางที่ยิ่งรักรัฐบาลยิ่งรัก จะเป็นผู้ออกกฤษฎีกาเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเราไม่ยอมใช่ไหมครับขอเสียงท่านประชาชนที่ไม่ยอมด้วยครับรัฐบาลชั่วร้ายขนาดนี้ทำผิดทุกเรื่องเข็นฆ่าประชาชนทุจริตคอร์รัปชันอย่างมหาศาล ทำประเทศชาติเสียหายอย่างยับเยินกระทำผิดกฎหมายและรรมนูนหลายมาตาแถมสุดท้ายดันใช้ความเดือ้อดึงไปเลือกตั้งสองกลุ่มภาจนโมฆะมนรัฐบาลอย่างนี้ยังมีนาำหน้าจะมาขอพระราชทา,านกฤษฎีกาเอกท่านไม่ให้ใช่ไหมโหให้มันหน่อย เราจะให้มีกฤษฎิกาเลือกตั้งได้นั้นจะต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนใช่ไหมท่านประชาชนชผมขอเรียนว่าคีย์สำคัญต่อไปก็คือเราทำอย่างไรที่ให้มีนายกเฉพาะการขึ้นมาหลายท่าน ก็คงเสนอวิธีการอยู่มากมายแต่สิ่งที่สำคัญก็คือท่านมวลมหาประชาชนนั่นแหละครับท่านจะต้องเป็นพลังสำคัญที่สุดที่จะผลักดันให้มีนายกเฉพาะการขึ้นมาทำการปฏิรูปประเทศไทยหลายวิธีที่เสนอกันไปผมมีอีกหนึ่งวิธีที่จะเรียนให้ท่นานทราบหนึ่งวิธีที่ผมเสนอนี่ เป็นสิ่งที่ผมไปทำมาแล้วผมเข้าชื่อกับสมาชิกวุฒิสภา27ท่านยื่นฟ้องปานประธานวุฒิซึ่งส่งคำฟ้องของเราไปศารลรัฐธรรมนูญแล้วเพื่อที่จะฟ้องให้ความเป็นรัฐมนตรีของยิ่งลักษณ์ให้สิ้นสุดลงซึ่งเพราะไปโยกย้ายคุณดวินเปลี่ยนสีเพื่อที่จะให้พลตำรวจเอกเพียวพันดามาพงค์ ซึ่งเป็นญาติของยิ่งรักให้ได้มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกระทำการอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา268กคำร้องนั้นยื่นได้โดยสวเข้าชื่อกันซึ่งเรายื่นไปแล้วแล้วคำร้องนั้นก็ถึงสารรัฐธรรมนูญสารคงจะพิจารณารับเรื่องนี้ไวในวันพุทธที่จะถึงและเข้าสู่การพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นดุลพินิษของท่านแต่ผมเรียนไว้ก่อนนะครับว่าในฐานะผู้ฟ้องเราคิดว่ายิ่งรักนั้นกระทำต้องห้ามนี้ขัดรัฐธรรมนูญแน่ๆเรื่องนี้พวกระบอบทักษิณโดนมาตานี้มาแล้วครับท่านจำได้ไหมนายกคนหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเขาไปทำกับข้าวนั่นแหะครับนายกสมัครสุนทรเวชก็พ้นด้วยมาตานี้ล่ะครับแล้วถ้าจะทำท่านจะจำให้แม่นยำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นายกรัฐมนตรีของระบอบทักษิณก็พ้นด้วยมาตานี้เช่นเดียวกันเป็นคนที่สอง นั่นก็คือสมชายวงสวัสดิ์ครับโดนมาตาเดียวกันมีการกระทําต้องห้าบดังนั้นยิ่งลักเป็นนายกรัฐมนตรีในระบอบทักษิณคนที่สามก็สมควรจะไปด้วยมาตาเดียวกันถูกต้องไหมครับท่านประชาชน ดังนั้นถ้ายิ่งรักถูกศาลัฐธรัฐมนูญวินิจัยซึ่งมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเป็นข้อเท็จจริงประกอบแล้วแล้วถ้าท่านใช้ดุลพินิษผมขอเรียนนะครับว่าถ้าท่านตัดสินนะฮะให้พ้นออกจากตำแหน่งให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรีผลก็คืออย่างนี้ครับในรัฐมนูญมาตรา180เขียนไว้ว่า ในกรณีที่ความเป็นรัฐมนตรีของนายกสิ้นสุดลงตามมาตรา182อนุมาตาตรา7ให้ดำเนินการตามมาตรา172และมาตรา173โดยอนุโลมครับมีคำท้ายว่าโดยอนุโลมครับคือ72ไม่มีสภาผูาแ้แทนราษฎรโดยอนุโลมก็วุฒิสภาใช่ไหมครับ เมื่อไม่มีสอสอสอส,อสอไม่มีมันก็ชัดอยู่แล้วว่าการที่จะต้องมีนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีที่พ้นไปเป็นสิ่งที่จำเป็นดังนั้นก็มีประเพณีปฏิบัติอยู่แล้วครับนายกรัฐมนตรีในเมืองไทยทั้งหมดแทบจะทั้งหมดเลยยกเว้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ที่มีที่มาจากสอสอครับทั้งหมดไม่ต้องเป็นสอสอครับอันนี้เป็นประเพณีปฏิบัติครับแล้วที่สำคัญผมฝากถามไปยังพวกนักกฎหมายพักเพื่อไทยด้วยพูดนักพูดหนาว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสอสอผมถามตรงๆ ตอนนี้ยิ่งรัก่ะมันพ้นจากการเป็นสสแล้วเขาพ้นจากเป็นสสแล้วแล้วทะลึ่งปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐรมนตตีได้ยังไงแล้วยังมาบอกอีกว่าถ้ายิ่งรักถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะให้ไอ้ปึ้งสุรพงศ์ไปรักษาการแทนนายกรัฐรมนตตี ไลยเพิ่มตอนนี้มันเป็นสสหรือเปล่าไม่เป็นจะไม่โหยมันหน่อยครับดังนั้นก็เราจะเสนอชื่อคนที่ไม่ใช่สสเพราะมันไม่มีสสอ,อยู่ทั้งประเทศไทยเพราะมีความจําเป็นที่จะปีนายกรัฐมนตรีมันผิดตรงไหนถามพวกเพื่อไทยอีกทีเด้โหยมันหน่อย เขาพูดอะไรก็พูดไปผมบอกท่านประชาชนอยู่อย่างเดียวก็ลองยิ่งรักความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเด้ผมจะเห็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะการที่มาจากประชาชนแง่แง่เราต้องการอย่างนั้นใช่ไหมครับในวันนั้นแหละครับพลังแห่งอำนาจของมวลมหาประชาชนท่านจะต้องปฏิบัติภารกิจ สักิ์สธิ์อีกครั้งหนึ่งนำชื่อนายกรัฐมนตรีที่ท่านเห็นสมควรไปที่วุฒิสภาเสนอให้วุฒิสภาต้องดำเนินการในการพาาิจารณาลงมติให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีที่มาจากประชาชนวุฒิสภาก็ต้องดำเนินการครับเพราะพวกผมฟังประชาชนอยู่แล้ว ผมก็จะเข้าชื่อกันยื่นเป็นยตัตเตเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาไอ้นี่ผมเรียนมานี่ทำตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยนะครับส่งเสียงให้กับพวกเราเองด้วยแล้วในที่ประชุมวุฒิสภาประธานมติซึ่งตอน,นีรักษาการโดยรองประธานวุฒิสภาเมื่อมีสมาชิกเข้าชื่อถูกตั้ง ก็เป็นยัตติที่ถูกต้องไม่ว่าอย่างไงก็ตามก็ต้องนําไปพิจารณาในที่ประชุมวุฒิสภาแล้วก็ถามสมาชิกว่าสมาชิกวุฒิสภาท่านเห็นเป็นอย่างไรกับยัตตินี้ถ้าสมาชิกวุฒิสภาเขาฟังเสียงท่านประชาชนเขาก็ต้องเห็นด้วยใช่ไหมครับส่งเสียงชื่นชมเขาไว้ล่วงหน้าก็ได้ครับ เมื่อสมาชิกวุฒิสภาเสียงข้างมากลงมติเห็นชอบโดยขานชื่อทีละท่านนะฮะก็ต้องเรียกเป็นชื่อเชื่อเห็นชอบไม่เห็นชอบเมื่อเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบมติก็ให้รองประธานวุฒิสภาซึ่งทําหน้าที่ประธานในที่ประชุมเป็นประธานวุฒิสภานำขึ้นขอทูลเก้าไปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญทุกประการมันผิดตรงไหนครับโหให้พวกพักเพื่อไทยนักกฎหมายอีกทีครับผมเรียนว่าท่านพงท่านเมื่อมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่แทนประธานวุฒิสภา แล้วมีมติที่ประชุมอย่างถูกต้องทุกอย่างเป็นไปตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับไอ้พวกที่บอกไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็คือมีแต่พวกยิ่งรักอย่างเดียวเอาโหไว้ล่วงหน้าก็ได้และที่สำคัญไอ้พวกที่จะมาเยาวเย้ยเถียงอยู่ตลอดว่าทำไม่ได้ เพราะพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรองนายกและรัฐมนตรีซึ่งกําลังจะตกเก้าอี้อยู่ก็คือเฉลิมอยู่บำรุงแล้วก็สุรพงษ์โตวาจากใจคุณไอ้พวกนี้ต้องมาเถียงน่ะแต่โหเลยครับเพราะมันพ้นจากเก้าอี้น่ะเมื่อเรามีนายกเฉพาะการเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา183 ก็คือถวายคําแนะนําแด่พระมหากษัตริย์เพื่อให้พระองค์ทรงให้คณะรัฐมนตรีที่มันรักษาการอยู่แล้วมีปัญหาทั้งหมดเนี่ยไล่ไปทั้งหมดนั้นพ้นจากตาแหน่งไปทั้งหมดเลยครับโผล่ล่วงหน้าไว้ก็ได้พ้นแน่นะตามรัฐธรรมนูญแล้วพร้อมกันนั้นนายกรัฐมนตรีก็ต้อง เสนอรายชื่อของคณะรัฐมนตรีของประชาชนเพื่อแต่งตั้งคอลมของประชาชนเราก็จะได้รัฐบาลของประชาชนใช่ไหมครับตามรัฐธรรมนูญเลยครับ <Wire. S 1> ผมเรียนให้ท่านเพื่อให้เห็นว่าการที่พักเพื่อไทยออกมาโต้ตอบในเรื่องนี้อย่างหน,นักเพราะว่า<ๆ> ผมทราบมาเขาบอกมานะครับว่านักยุทธศาสตร์ในพักเพื่อไทยนักกฎหมายพักเพื่อไทยกลัวที่สุดก็เรื่องนี้แหละครับเพราะกลัวที่สุดยิ่งรักพ้นกลัวที่สุดเราตั้งนายกชฉพาะการได้สําเร็จดังนั้นเรายิ่งต้องทําใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับท่านประชาชนครับดังนั้น การชุมนุมวันที่29มีนาคมนี้เป็นการชุมนุมใหญ่ที่สำคัญเพราะภารกิจเพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราต่อสู้มาเป็นเวลา140กว่าวันนั้นก็สำคัญที่สุดอยู่ตอนท้ายนี่แหละครับท่านประชาชนถามท่านจริงๆท่านจะเดินหน้าต่อไปใช่ใช,ใช่ใช่หรือเปล่าครับ ท่านจะสู้จนกว่ามีนายกเฉพาะการของประชาชนมีรัฐบาลของประชาชนใช่ไม่ใช่ใชความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นตอนนี้พร้อมองค์ประกอบแล้วพมวนมหาประชาชนเป็นเสาหลักเสาที่หนึ่งอย่างที่ผมเรียนไปท่านมาชุมนุม ทาให้ศาลองค์กรอิสระทําหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญได้ก็เป็นเสาหลักเสาที่สองและที่สําคัญไอเราพวกชั่วร้ายทั้งหลายมาทำร้ายเหล่ามวลหมาประชาชนมาขมขู่คุกค,คามศาลองค์กรอิสระดังนั้นทหารทนไม่ได้ใช่ไหมครับต้องออกมาเป็นเสาหลักเสาที่สามส่งเสียงชื่นชมไว้ด้วยครับ ทั้งสามเสาหลักจะทำหน้าที่พิทักษ์รักษาชาติไทยพิทักษ์รักษาแผ่นดินไทยพิทักษ์รักษาราชอาณาจักรไทยโดยที่สำคัญที่สุดพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกันกับมวลมหาประชาชนเสาหลักที่หนึ่งใช่ไหมครับ ความหวันไหวเลยเกิดขึ้นอย่างทั่วทุกหองละแหงของเราระบอบทักษิณจนเรานอปชอชุมนุมแล้วเห็นคิดอีเวนต์ขึ้นมาจะจัดชุมนุมใหญ่วันที่ห้าเมษาท่านประชาชนครับผมเรียนให้ท่านนึกย้อนไปท่านจะรู้เองว่าไอ้พวกนอปชอ ถ้าทำอะไรเริ่มต้นในเดือนเมษามันเจ๊งทุกครั้งครับมันแพ้ทุกครั้งครับโอยมันล่วงหน้าก็ได้มันแพ้อย่าง้ง<ๆ>เดือนเมษาต่อเดือนพฤษภา,ษาคนอีสานคนเหนือก็ทำนาครับดังนั้นมันต้องเร่งรีบแต่ในอดีตปี2 5 5 2 ปี2 5 5 3มันก็ทําอย่างนี้แหละครับสุดท้ายมันแพ้ลาบไปเลยครับโหวไว้ล่วงหน้าก็ได้เที่ยวน,นี้ก็แพ้ไงไ่แง่แต่เที่ยวน,นี้การแพร้ของนปชจะเป็นการแพร้ของระบอบทักษิณอย่างสิ้นเชิงเพราะเราไม่ยอมให้มันงโงหัวขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมครับพวกนี้มีเชื้อ ถ้าปล่อยให้มีโอกาสโงอเมื่อไหร่มันแพร่เชื้อสุดท้ายมากินประเทศไทยทุกครั้งใช่ไหมครับครั้งนี้มวลมหาประชาชนไม่ยอมใช่ไหมผมเรียนว่านปชชอบข่มขู่ที่สุดว่าจะใช้ความรุนแรงผมเรียนว่า สุดท้ายเขาก็ใช้ความรุนแรงจริงๆแต่รัฐธรรมนูญของประเทศไทยสังคมไทยพวกไหนใช้ความรุนแรงก่อนมันแพ้แง่ๆใช่ไหมครับดังนั้นนปชมันแพ้อยู่แล้วครับแต่ทั้งหมดผมอยากจะเรียนว่าในส่วน การขับเคลื่อนเราต้องทำไปทุกด้านในการต่อสู้ท่านต้องต่อสู้ตรวจสอบคณะรัฐมนตรีของยิงลักในการที่ไปทำให้การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาดื้อดึงต่อคำท้วงติงของกอกอตอท่านประธานศารรัฐมนูญก็ถามว่าในเมื่อรัฐบาลไปออกพรกฉุกเฉิน เป็นการออกกันไปเพื่อที่จะไปทําให้มีผลทางการเมืองกอกตทําไมไม่ดําเนินการประธานกกก,กตก็ตอบแล้วว่าได้เตือนไว้แล้วครับแล้วก็ที่สําคัญผมต้องเรียนให้ทราบ ผมก็ไปฟ้องกรกตไว้แล้วเขาเชิญผมในวันพฤหัสนี้ไปให้ปากคำกับอนุกรรมการปปชว,ว่าออกพรลรอกจุกเฉินเพื่อหวังผลดังการเมืองผิดรัฐธรรมนูญมาตรา181วงเล็บ4ครับอันนี้อีกกระทงหนึ่งครับเราต้องเล่นงานต่อแล้วกระทงที่สองก็คือคอลมชคณะนี้ เด้อเดิงในการที่ไม่ฟังแล้วไปเลือกตั้งสองกุ่มผ่ากะกะตะเขาบอกแล้วนะว่าจะต้องรับผิดชอบแล้วใช้เงินไปถึง3,800ล้านบวกกับใช้เงินในการประกาศพลกรฉุกเฉินสรสที่เฉลิมอยู่บำรุงอยู่นั้นอีก2,300ล้านรวมแล้วเป็น6,100ล้านผมฟ้องท่านประชาชนครับ พวกเราต้องฟ้องเอาผิดเรียกเงินจากคอ,อรมอทั้งคณนะคืน6,100ล้านเอาด้วยใช่ไหมครับท่านประชาชนไม่เคยมีหรอกครับรัฐบาลชุดไหนในโลกในประวัติศาสตร์ไทยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ที่จะทำเรื่องเลวร้ายได้มากมายเท่ากับรัฐบาลยิ่งรัว พอดีรัฐบาลนี้ตัวนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้มีสติสตางที่อยู่กับตัวเขาเป็นหุ่นเชิดไอคนเชิดมันอยู่นอกประเทศมันเลยไม่มีในโลกหรอกที่เขาจะมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐบาลเป็นอย่างนี้มันมีแต่ประเทศไทยที่ทักษินชินวัตรชักใหญ่อยู่เบื้องหลังคอรมอชุดนี้ตลอดเวลาดังนั้นเขาถึงก็ยไม่ยอมอะไรตลอด เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ส่งเสียงบอกทักษิณเขาด้วยว่าควรจะไปได้แล้วใช่ไหมครับโห่ไล่เลยครับไปจากประเทศไทยเพราะยิ่งรักเที่ยวนี้อยู่ไม่ได้อยู่แล้วโดนดังจำนำข้าวคดีย,ยาาโดนคดีตั้งไม่รู้ตั้งมากมายโดยเฉพาะคดีสำคัญก็คือ ไปสั่งฆ่าประชาชนวันที่18กุมภาพันธ์ดังนั้นรัฐบาลชุดนี้ต้องอยู่ไม่ได้ถ้าโดนกฎหมายอีกหนึ่งข้อสองข้อก็เป็นวันที่มวลหาประชาชนจะประกาศใช้ชนะโค่นล้มระบอบทักษินตั้งรัฐบาลเฉพาะการด้วยพลังของพวกท่านใช่ไหมครับสุดท้ายผม ขอยืนหยัดกับท่านไปจนกว่าชนะโดยเฉพาะวันที่29มีนาคมดีนะครับพวกเราจะได้ร่วมกันแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อแสดงให้เห็นว่าสุดยอดของหัวใจของเหล่ามวลมหาประชาชนนั้นก็คือรักชาติไทยใช่ไหมครับท่านประชาชนสุดยอดของพวกเราเหล่ามวลมหาประชาชนนั้น ก็คือรักแผ่นดินของประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วที่สุดสุดสุดจริงๆสุดยอดของหัวใจพวกเราคือรักในหลวงที่สุดใช่ไหมครับดังนั้นผมขอให้ทุกท่านที่เป็นนักสู้ของพระเจ้าแผ่นดินนักสู้ของมวลมหาประชาชน พร้อมใจกันกล่าวคำถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกันขอพระอ,องค์ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับขอบคุณครับ